ครับคลิปนี้นะครับมาลอง speaker B แล้วก็ลองช่อง phono นะครับผมเนี่ยนะฮะ อันนี้ที่ลองนะฮะเนี่ยครับเป็น speaker A คลิปแรกนะฮะอันนี้ลอง speaker B นะหรือเปิด A บวก B เลยก็ได้นะครับผม source direct ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเป็น phono นะครับขออนุญาตลองนะใช้รีโมทนะเปลี่ยนช่องเป็น phono นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอาหัวเข็มลงนะฮะ นี่นะฮะ นี่ช่อง phono นะครับผมเขาเล่นเป็นเสียงที่ใช้เป็น Sony ครับผม เป็น PSLX 65P นะครับผมนี่นะ นี่ speed นะ เสียงดีมากนะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น Procera นะฮะ P5 นะครับ ฝากร้านนิดนึงครับผมเนี่ยฮะไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับผมนี่นะฮะ นี่นะฮะ ถ้าจะเลือกเป็น CD ก็กดที่ CD ได้เลยนะฮะเนี่ย CD ตอนนี้ใช้เล่นเป็น Pioneer อยู่นะครับ ดูนะฮะ ถ้ากด phono กด phono ได้เลยนะฮะ ปรับ balance ซ้ายขวาได้ด้วยนะฮะ treble นะ mid range นะ เบสครับผมนี่นะโอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากขอบคุณมากครับ